นะครับ ในส่วนของการ backtest นะครับคู่ทองนะครับ ตั้งแต่ วันที่1เดือน12นะครับจนมาถึง วันที่28เดือน2ก็คือเมื่อวานนะครับเมื่อวาน ดูในส่วนของรายละเอียดนะครับว่าการทำงานของ indicator ของเรานะครับมันจะมีในเรื่องของ แนวรับแนวต้านที่ชัดเจนนะครับแล้วก็สามารถทำกำไรและเข้าเทรดได้ อย่างแม่นยำนะครับ เดี๋ยวผมจะ run ในเรื่องของเกี่ยวกับ indicator ให้ดูนะครับ ตัวนี้ indicator run อยู่นะ run ในระบบเดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วนิดนึง ตรงกลางเนาะ โอเค เร็วไปเร็วไปข้อมูลอ่านไม่ทัน23% นะลองดูว่า คู่ทองนะครับตั้งแต่ ราคา26นะราคา26เมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็ พยายามที่จะดันขึ้นไป 27นะครับ ขึ้นไป27นะขึ้นไป27ท่านใดที่ เดี๋ยวผมเช็คราคา ราคามาอยู่ที่26นะที่ปีที่แล้วเนาะก็เคยพูดไว้ว่า มันจะขึ้นไปถึง28นะตอนนี้ขึ้นไปถึง29นะฮะอันนี้ราคาล่าสุดของปีนี้นะ เห็นไหมฮะ ขึ้นจากตรงนี้นะครับมหาศาลเลยตรงนี้นะฮะ หมื่นกว่าจุดนะครับ time frame อันนี้ time frame H1 ครับใน time frame H1 นั่นหมายความว่าการเทรด โดยใช้ indicator ตัวนี้นะครับ สัญญาณมาค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับเราก็สามารถทำกำไรได้เรื่อยๆนะครับสำหรับ การเทรดนะ เห็นไหมฮะลงมา25ดันมาจาก25นะครับแล้วขึ้นไปหมื่นจุดแล้วลงมาเท่าไหร่ ขึ้นไปหมื่นกว่าจุดเนาะแล้วก็ลงมาจากตรงนี้นะ ประมาณ 14,000 จุดครับประมาณ 14,000 จุดแล้ว มาทำโลแล้วก็พยายามที่จะทำไฮดันขึ้นไป มาเบรกที่25นะครับ แนวรับที่25แล้วขึ้นไปต่อครับเดี๋ยวดูว่าปีนี้ จากเดือนล่าสุดวันที่28นะเขาจะขึ้นไป แตะตรงไหนบ้างนะลองดูกัน 26แล้วนะ เห็นไหมครับตรงนี้คิดว่าจะลงมาต่อนะไม่ลงมาครับขึ้นต่อ 5,000 จุด 3,000 จุด 2,000 จุดเนี่ยพยายามดันขึ้นไป ดันขึ้นไปเรื่อยดันขึ้นไปเรื่อย เห็นไหมฮะ ดันขึ้นไปเรื่อยนะครับ นี่คือในส่วนของข้อมูลทองนะครับเดี๋ยวผมจะ backtest ให้ดูนะครับว่า indicator เรา มันเกิด สัญญาณแบบไหนนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวที่เป็น histogram ตรงนี้นะครับที่เป็น volume นะฮะ volume นะฮะตั้งแต่ MA นะฮะ EMA นะครับแล้วก็ Sto แล้วก็ MACD แล้วก็ CDC นะครับจาก time frame 1 นาที 5 นาที 30 นาที H1 H4 Day 1 Week นะฮะตัวนี้นะครับถ้าเป็นสีแดงแบบนี้โอกาสที่จะเทรนลงมาเนี่ยค่อนข้างสูงมากเห็นไหมฮะมันจะมีสีที่เป็นเทรนแล้วก็ตรงเนี้ยก็ยังเป็นสัญญาณว่าโอกาสที่จะลงก็ยังมีสูงนะครับแต่ว่าลงตรงนี้นะครับมัน ผมมองว่ามันย่อขึ้นไปแค่นั้นเองมันไม่ได้ลงทั้งหมดนะครับ เห็นไหมฮะดันขึ้นไป เนี่ยดันขึ้นไปเรื่อยๆดันได้ถึง27นะครับ ตอนนี้2660ดันขึ้นไปอีกรอบนะครับ ผมเคยพูดไว้นะครับเมื่อ ปีที่แล้วประมาณปลายปีนะว่ามันจะดันขึ้นไปถึง 2,900 มันก็ดันไปถึงนี้ ท่านใดมีทุนเยอะๆนะครับเทรดตามในระบบผมบอกเลยว่ารับทรัพย์เต็มๆเห็นไหมฮะ26 97 94ดันตลอดครับตั้งแต่ตรงนี้นะ ไปกี่หมื่นจุดแล้วเนี่ยจากตรงนี้นะครับ 13,000 จุดนะฮะ27ใช่ไหม27 นะครับ เนี่ยดันขึ้นตลอด274เลยนะ274จะดันขึ้นไป28ไหมเดี๋ยวมาดูนะครับเห็นไหมฮะ เดี๋ยวเร่งนิดหนึ่ง274 6 5เห็นไหมครับ มีโอกาสถึง28นะฮะ28วันนี้วันที่24เองนะ27ดันไปเรื่อยๆฮะดันเรื่อยๆ28เห็นไหมดันนิดที่28ได้เห็นไหม28พยายามที่จะไปเทส29คือการ backtest ตรงนี้นะฮะถ้าเรา ค่อยๆ backtest เนี่ย มันจะได้เห็นข้อมูลเรื่อยๆ แต่ว่ามันจะใช้เวลานานนะครับก็คือค่อนข้างที่จะนาน ในเรื่องของ การ backtest นะก็เป็นชั่วโมงแต่ว่า YouTube นะครับบางทีมันโหลด ใช้เวลานิดนึงผมก็เลยต้องตัดสั้นนะเหลือประมาณ8นาที10นาทีพวกนี้ครับ ขอตัด ใกล้สุดละ นิดนึง เอาที่ราคาณปัจจุบันนะ ฮะ29ดันปึ๊ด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  แล้วลงมาต่อนะครับ ลงมาที่28นะขึ้นไปแล้วอ่ะเห็นไหมฮะจากตรงนี้นะ ผมวัดจากตรงนี้เลยนะครับ 19,000 จุด 18,000 จุด ขึ้นแบบสุดๆนะครับเนี่ยเริ่มลงมาแล้ว เริ่มลงมาแล้ว ลงมา28ฮะลง ตัวนี้จะเป็นของ อันนี้วันศุกร์เนาะหนึ่งในวันศุกร์ พฤหัส ศุกร์พฤหัสพุธ อังคาร ตัวนี้เขาจะเริ่มลงมาตั้งแต่วันอังคารนะครับประมาณ 8,000 จุดนะครับเขาจะไปที่ประมาณ 13,000 จุดนะเขาถึงจะเด้งขึ้นไปรอบนึงแต่แนวรับตรงนี้มันแข็งแรงมากเดี๋ยวก็ต้องลองดู ในส่วนของเกี่ยวกับ อาทิตย์ถัดไปนะครับผมก็จะ นำข้อมูลนะครับให้มา นำข้อมูลเกี่ยวกับความรู้นะครับเรื่องการไหน ส่งสัญญาณการเทรดจาก indicator ตัวนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ อยากรู้นะฮะรายละเอียดเกี่ยวกับการเทรดนะครับก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ Money in the Air นะครับก็ ฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับฝากติดตามด้วยในคลิปต่อๆไปนะครับเพราะว่ารายละเอียดเนี่ย ผมก็จะลงเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็100 กว่า EP แล้วนะฮะก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่นะครับคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ